สายลมพัดผ่านมาเวลาเปลี่ยน คอยหมุนเวียนฤดูกาลตามวิถี เมื่อถึงคราวครบวาระร่วมยินดี ต่างเปรมปรีเกษมสันต์สราญรมย์ หลายสิบปีที่พ้นผ่านการหมุนเวียน สู่เกษียณมุทิตาสง่าสม นามพูนศักดิ์ซึ่งหมายถึงเกียรติดำรง ให้ยืนยงยืนหยัดคุณความดี รางวัลคนดีศรีสะเกษน่าชื่นชม ด้วยสั่งสมผลงานมานานปี ดังหลักฐานที่ประจักษ์แห่งศักดิ์ศรี คุณความดีจึงปรากฏเนิ่นนานมา สายใยปลูกผูกพันดุจนาที ชื่นชีวีเมื่อพบผ่านกาลเวลา แสงทองส่องจรัสเรืองประเทืองฟ้า สร้างคุณค่าตราตรึงทุกแห่งหน ผ่านเส้นทางอุปสรรคนับคณา หลอมชีวาปรารถนาพิสูจน์ตน ดังหนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ประจักษ์ผลเป็นแบบอย่างสร้างไมตรี ในวันนี้มวลมิตรสนิทพร้อม ผองศิษย์น้อมมอบรักเป็นสักขี เพชรเม็ดงามเจียระไนจากธานี ดุจคีรีพิสุทธิ์แกร่งพระสุธา ขอเดชะบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ธำรงฤทธิ์น้อมเปรมปรีเกษมศานต์ วอนเทพไทยอวยมงคลดลบันดาล สุขสำราญทุกทิวาราตรีเทิน นายพูนศักดิ์ตุลวิภาค ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ที่บ้านวารีสวัสดิ์ ตำบลวารีสวัสดิ์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของนายสงวนตุลวิภาค และนางสังวาลตุลวิภาค มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน สมรสกับนางกวินทิพย์ ตุลวิภาค สกุลเดิม วิสุทธิผล อดีตครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ มีบุตรสาวหนึ่งคน คือ นางสาวพรชนก ตุลวิภาค การศึกษา ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์ประยุกต์สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สถานที่ทำงาน ธนาคารออมสิน สาขาวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และมีบุตรบุญธรรมหนึ่งคนคือ นางสาวมลิวรรณสอนใส การศึกษา ปริญญาตรีแพทย์แผนไทย สถานที่ทำงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร ระดับปกสสูง จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครูสอง โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครูคศสอง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้อำนวยการโรงเรียนแพร่ปัญญานุกูล จังหวัดแพร่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี หก เดือน สิบสี่ วัน ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ ท่านได้อุทิศตนปฏิบัติงานด้วยความเสียสละและทุ่มเท มีอุดมการณ์ในการพัฒนาการศึกษาอย่างรอบด้าน มีวิสัยทัศน์และภาวะผู้นำ บริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผู้อำนวยการที่มีความเมตตา กรุณา ครองตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคณะครู และบุคลากรทุกคน ผลการประกอบคุณงามความดีในการพัฒนาการศึกษาขณะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ ทำให้ท่านได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ดังนี้ ป้ายพระราชทาน สนองพระราชดำริ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โล่รางวัลคุณธรรมอาวอร์ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทชุมชนและองค์กร ด้านความพอเพียง ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน โล่เชิดชูเกียรติ องค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ โล่เชิดชูเกียรติ คนดีศรีสะเกษ ประเภทบุคคล สาขาการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โล่เชิดชูเกียรติ ครูผู้ทรงคุณค่าของสังคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติยศยิ่ง ประถมภรณ์มงกุฎไทย จากวันที่ท่านก้าวเข้ามาในรั้วฟ้าทอง สู่วันสุดท้ายของการทำงาน ทุกภารกิจที่ได้ลงมือร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมทำ กลายเป็นความทรงจำอันดีงาม ระหว่างเราครอบครัวฟ้าทอง พวกเราขอแสดงความยินดี กับอีกหนึ่งก้าวแห่งความสำเร็จที่ทรงคุณค่า ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ พูลศักดิ์ตุลวิภาค ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ ที่ทุ่มเท แรงกาย แรงใจกับพวกเรา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในใจพวกเรา ชาวราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเก้า จังหวัดศรีสะเกษ ตลอดไป
หกสิบปีที่ก้าวเดินบนทางที่แสนยาวไกล แม้เหน็ดเหนื่อยเพียงใดไม่เคยท้อใจอ่อนล้า นำพาลูกหลานไทยก้าวไปด้วยการศึกษา ถึงแม้บางคราวอ่อนล้าก็ยังทนสู้ เปรียบดังเรือลำน้อยที่ล่องลอยท่ามกลางทะเล คลื่นโถมซัดเทส่วนเซไปตามแรงลม ไปให้ถึงจุดหมายหัวใจไม่ยอมจำนนพาผู้คนให้ถึงฝั่งแม้เส้นทางยากเย็นเพียงใด เดินไปบนเส้นทา เรือจ้างที่ผู้คนเปรียบเลย แม่ถูกละเลยจากคน ผู้ถึงพ้นฟังฝัน ไม่เคยน้อยใจภูมิใจที่เป็นแรงผลักดัน โดยอุดมการณ์ของครูที่เป็นผู้ให้ เปรียบดังเรือล่องลอย นำคน เพื่อถึงพ้นฝั่งฝัน ไม่เคยน้อยใจ ภูมิใจ ที่เป็นแรงผลักดัน โดยอุดมการณ์ของครูที่เป็นผู้ให้ เดินไปบนเส้นทางเรือจ้างที่ผู้คนเปรียบเลย แม่ถูกละเลยจากคน ผู้ถึงพ้นฟังฝัน ไม่เคยน้อยใจภูมิใจที่เป็นแรงผลักดัน โดยอุดมการณ์ของครูที่เป็นผู้ให้ คืออุดมการณ์ของครูที่เป็นผู้ให้